อ๋อ สิได้ลาแล้วเนาะ นี่เราสิได้ไปขึ้นรถไฟแล้ว นี่เนาะ อันนี้คือห้องรับรองอยู่สนามบินดอนเมืองเนาะ อยู่แต่เช้าๆพู้นน่ะ สาธุ เดินทางกลับลาวแล้ว ลาแล้วนครกรุงเทพ ส่ง <coughs> มาแต่พม่าตั้งแต่มื้อเช้า ฮอดสนามบินน่ะสิบโมง สิบโมงสิบห้า มาฉันเพลแล้วมาพักอยู่ <coughs> ไปแสวงบุญซุนี้ก็โอเค แต่ว่าเราได้เห็นวัฒนธรรมการเป็นอยู่ หรือว่าศรัทธาของตนญาติโยมที่มีต่อพุทธศาสนาในประเทศอื่นเนาะ อย่างเช่นคือ นอกจากลาวและจากไทยแล้ว เราได้ไปเบิ่งวิถีชีวิตของ อ่า พี่น้องชาวเมียนมา หรือว่าสหภาพเมียนมานั่นเอง ถึงประเทศเขาเจ้าก็ยังบ่สงบ แต่ว่าการนับถือพุทธศาสนายังเข้มข้น บ่ว่าจะเป็นรัฐใดที่มีพุทธศาสนาเขาเจ้าก็เต็มที่ ซึ่งพระอาจารย์ได้ไปก็เราได้ไปแสวงบุญก็คือสอง แต่ว่าไปก็สองรัฐแต่ผ่านสามรัฐเนาะ คืออยู่ในย่างกุ้งเอง แล้วก็เราไปรัฐมอญ แล้วก็กลับมาเราก็ผ่านรัฐพะโค ซึ่งแต่ละรัฐน่ะจะแตกต่างกัน สนามบินดอนเมืองยามกลางคืนนี่ก็จะเงียบเหงาล่ะ เพราะว่าหมดเนาะ เที่ยวบินที่จะไปยามดึกดึกนี่ก็บ่หลาย ส่วนหลายเขาเจ้าก็ขึ้นเข้าเกตหมดละ แถวนอกน่าจะบ่หลาย อยู่ในสนามบินเพิ่นก็ทำความสะอาดก็คือใช้เทคโนโลยี น่าจะได้ลงชั้นล่างเนาะ แต่ส่วนหลายคือภายในบินภายในประเทศทั้งหลาย ทีมงานมานำกัน เอ้า คือได้ลงไปแต่พุ่น <laughs> ฮะ <laughs> โอ้ นึกว่าครูบาอาจารย์มันไปก่อนนะ สุดท้ายมาเจอกันอยู่บ่ นี่นี่มันจะทางออกไป รถไฟนี่ก็จะมีเซเว่นมีร้านอาหารนี่ สถานีรถไฟสายสีแดง สายสีแดงนี่จะวิ่งฮอดอยุธยา ในราคา คือโซนนี้รัฐบาล อุ๊งอิ๊งเพิ่นก็กำหนดให้ตลอดสายยี่สิบบาทเนาะ ฉะนั้นก็ รถไฟก็จะถูก คือว่ากรุงเทพจะมา จะมาแถวดอนเมืองก็แต่ก่อนก็ใช้งบประมาณหลาย เดี๋ยวนี้ ถูกถูกเดียวนั่งรถไฟ ถ้าเรานั่งบ่ถูกก็สิหลงทางก็ใช้เวลาโดน ถ้าเราย่างถูกก็ บ่มีปัญหาคราวเดียว จากหม้องเราพัก มาหา สนามบินเอ้อ หาสถานีรถไฟ นี่ก็ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ นี่เด้ มันจะมี สายสีแดงและเทรนธรรมดา ฉะนั้นการเดินทางก็สะดวกสบาย ถ้าเรามาแต่นครหลวงเวียงจันทน์ ถ้าเทื่อหน้าเราบ่ต้อง ถ้าเราสิไปต่อรถยนต์อยู่ อั่น ถ้านั่งรถไฟก็ลงอยู่ดอนเมืองได้เลย เราบ่ต้องไปลง อั่น กรุงเทพอภิวัฒน์ ถ้าลงกรุงเทพอภิวัฒน์เราก็สิได้ย้อนคืน ยามกลางคืนเนาะอยู่กรุงเทพ ประชากร หลาย รถไฟก็จะเลี้ยวไปเรื่อยเรื่อย ทุกคนต้องมีกระเป๋าก็สะดวกสบายการเดินทาง รถไฟ ไฟก็ไปตามนี้เลยเนาะ นี่ คันเราบ่อยากขี่ตัวนี้เราย่างก็ได้ เออสิย่างไปทางนี้ เราสิชมวิวนี่เนาะ มอเตอร์เวย์ทางด่วนเขาเจ้า อันนี้ขาออก ขาออกนี่รถจะติดแหน่ขาเข้า อันนี้เราก็ฮอดสถานีรถไฟแล้วเนาะ รถไฟมันจะแล่นตาม ห้องน้ำอยู่ไปทางพี้เด้อ แต่หม้องเราสิรอท่านี่บ่มีห้องน้ำ อันมองจำหน่ายตั๋ว สถานีรถไฟ โอ้มาถ่าแต่โดนแล้ววะ อ๋อ ทางไม่ขาวเราถ่าแต่ เอ่ออยู่สถานอยู่สถานีรถไฟดอนเมืองเนาะ ก็คือเราออกจากสนามบินนะตรงตรงที่ ก็มารอท่ารถ ถ้ารอท่ารถเราก็ต้องขึ้นไปอยู่ชั้นสองอีกเด้อ แต่ว่านี่เราอยู่หม้องจุด ต้องไปอีก